นี่เรามาถึงแล้ว พิพิธภัณฑ์ Louvre พิพิธภัณฑ์ Louvre นี่ไงคนเพียบเลยจ้า ทุกคนเราโดนขังอยู่ เราอยู่ที่ Louvre เมื่อกี้หลังจากต่อแถวประมาณเกือบ1 ชั่วโมง เราถึงจะได้เข้ามาข้างในนะคะ ซึ่งสิ่งที่เรารู้จักในพิพิธภัณฑ์ Louvre นะคะ คนที่มีความเชี่ยวชาญด้านศิลปะ ฝรั่งเศสแบบเรานะคะ เราเลยรู้จักโมนาลิซา เราเลยจะพาไปดูโมนาลิซาก่อนเป็นอย่างแรก อย่างอื่น ไม่รู้จักเลย <laughs> ที่พิพิธภัณฑ์ Louvre นี่รวบรวมศิลปะจากทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่เฉพาะของที่ฝรั่งเศสนะคะ มีจากหลากหลายทั่วโลกเลยมีผลงานศิลปะ 20,000 กว่าชิ้นเลยนะคะ บอกว่าถ้าดูจริงใช้เวลาแบบว่า 4 วัน ถึงจะดูหมดนะคะ ซึ่งเราจะใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงพอค่ะ เพราะเรา เมื่อย <laughs> เจอเทพีไนกี้นะคะ นั่นไง คนเพียบเลยค่ะ
Very well done. I mean, it was done by a master because it's very
และแล้วเราก็มาถึงแล้ว เรารู้จักเขามานานแล้ว แต่เรายังไม่เคยเจอตัวจริงเขาสักทีนะคะ เราจะไปดูกันว่าเขาอยู่ตรงไหนนะดู ว้าว อลังการมากมาย เดินทางไปหาโมนาลิซาให้ตรงไปจ้า ซึ่งแต่ละรูปเขาก็มีเรื่องราวบอกเล่ามานะคะ ซึ่งเป็นเรื่องอะไรนั้นไปหากันเองนะคะ <laughs> เอาละเราเจอแล้วนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เก็บรูปของโมนาลิซาเอาไว้นะคะ ซึ่ง แน่นอนว่า ทุกคนก็เล็งมาที่ห้องนี้นะคะ ก่อนจะไปเจอโมนาลิซาเรามี โอ้โห อีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์นะคะ นี่เลย โอ้ my god คนเพียบ ไปดูกันนะคะ คนมารุมโมนาลิซาขนาดไหน แล้วจะได้เจอโมนาลิซาแล้วนะจ๊ะ คนเพียบเลยค่ะ เร็วๆเราจะพาไปชมโมนาลิซาแล้ว นี่ไงห้องนี้ ไปแล้ว นั่นไงโมนาลิซาอยู่ตรงกลางเห็นไหมคะ เราดูคนมาดูรอบๆสภาพหลังจากไปดูโมนาลิซาเมื่อกี้
ดื่มด่ำมาก
ดื่มด่ำเบียดกระจุยกระจายนะคะ เกือบไม่รอดออกมา เรียกว่าถึงก็ต้องเอาชีวิตรอดนะคะ กับโมนาลิซาเมื่อกี้ พี่เขาฮอตฮิตจริง ๆ เลยนะคะ เป็นแค่รูปวาดคนยังมารุมถ่ายรูปกันขนาดนี้เรามาเดินทางมาดูกันต่อ อลังการมากแต่ละห้อง เยอะมาก เพียบ รูป เต็มไปหมด โอ้โห อลังการมากเลยห้องนี้ ชอบไหมจ๊ะ
ชอบแต่วิบวิบวับวับมงกุฎเต็ม
มีมงกุฎเพชร มี มงกุฎ มีตุ้มหู มีสร้อย โอ้โห สวยอลังการมากจ้ะ นี
ดี่ชอบอันนั้นอ่ะอีกฝั่งหนึ่งเป็นรู
อันไหน นั่นเหรอ โอ้โห สวยดีนะเนี่ย โอ้โห ครับ มีแบบว่าถ้วยชาม ที่ใช้ในวังนะคะ ราชวัง สวยมาก แล้วก็มีมงกุฎด้วย นะคะ เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักใครคะ ไหนพระเจ้าหลุยส์ที่14
ท่านนี้
อ๋อ นี่เหรอคะ
ใช่ ทรงผมอาจจะเหมือน
นี่ เหรอคะ นี่คือพระเจ้าหลุยส์ที่14โอ้ว้าว แล้วก็มีมงกุฎด้วยนะ คือมีความเชี่ยวชาญมาก ไหนเห็นเลย
ที่เดือนเกิดกุมภาพันธ์
ไหน นู่นเหรอ
แต่นี่อยู่ไหน
ไม่รู้ ไป พาเดินยาวๆ เราก็ออกห้องนี้ไป คนเต็มอยู่ นี้เดินมาเจอแม่น้ำแซน ตอนนี้เรากำลังหาทางออกจาก Louvre อยู่
ใช่หิวแล้ว
หลังจากเดินมา3 ชั่วโมงแล้ว เราไม่ได้ดื่มด่ำอะไรมากมาย แต่พอดีเราไม่รู้จะออกยังไง เราก็เลยอยู่ต่อไป ก็เลยไม่รู้ว่าวันนี้เราจะออกจาก Louvre ได้หรือเปล่า ซึ่งมันใหญ่มากๆจริงๆ เราก็ หาทางเดินออกก่อน
ออก
ใกล้ความจริงยัง ฟักตี้เหรอ ใครทำที่คาดผมหล่น โอ้โห ดูวิว วิวนี้ 102 เราอยู่102ใช่ทางออกหรือยังนะ ออก ดูซิว่าเราจะหาทางออกจาก Louvre ได้หรือไม่ ทางออกไปข้างนอก ไป ตามติด เจอแน่ เจอแน่ เอาแล้ว เอาแล้ว ใกล้แล้ว Night at the Museum แน่คืนนี้ ไม่ได้ออก หาทางออกไม่ได้ เอาแล้ว เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มีปั๊มขาออกได้ไหม ไม่สามารถปั๊ม ไม่สามารถเข้ามาได้แล้วนะครับ เอาแล้วออกจาก Louvre แล้วนะครับ
บ๊ายบาย
ได้เข้ามาแล้วในชีวิตครั้งหนึ่งนะคะ
บ๊ายบายลิซ่า
บ๊ายบายโมนาลิซานะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตได้เข้ามา Louvre แล้วเป็นไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อย เดินไม่ไหว ไม่รู้อะไรเลยทั้งนั้น เย่มีคาเฟ่ เรามาสำเร็จแล้ว เรามา Louvre ในตำนานได้แล้ว
เราเดินไปได้ประมาณ20%
เราเดินจากทั้งหมดเราเดินไปได้ประมาณ 0.1% ก็คือดูโมนาลิซาอย่างเดียว ตอนนี้เราอยู่ตรงที่ข้างใต้ที่เป็น
สาม
สามเหลี่ยม
รู้
นี่นะ นี่ไง อยู่นี่ไง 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 นี่เป็นสามเหลี่ยม โอ้โห